สวัสดีครับ ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ อยู่สวนหลังบ้านนะครับนี่อยู่ท้ายสวนเลย มาเก็บเอายอดชะมวงนะครับนี่ เนี่ย นี่ต้นใหญ่ชะมวงต้นใหญ่ที่ผมตัดต้นเขาให้เขาแตกยอดใหม่ ยอดเยอะมากครับผม นี่ผมก็จะเก็บยอดอ่อนๆนี้นะครับ อันนี้ยอดอ่อน เก็บเอา ยอดแบบนี้ ก็จะเก็บไปส่งที่ตลาดนะครับเนี่ย แกสั่งประจำแหละ ยอดชะมวงเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวนะครับเนี่ย เมนูที่เขานิยมเอาไปทำก็คือหมูชะมวง แกงปลาแกงไก่แกงหมูอะไรก็ใส่ได้เลยนะครับ ก็จะได้รสชาติเปรี้ยวอีกรสชาติหนึ่ง เก็บแต่ยอดอ่อนๆนะครับ ได้ถุงใหญ่อยู่